ครับ วันนี้ กลับมาสืบค้น เนื้อความในจารึกหลักที่หนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ซึ่ง จะใช้เป็น หลักฐานอ้างอิงเกี่ยวกับ ความเป็นมาของ ชื่อโบราณที่จารึกไว้ในจารึกของ เมืองสุโขทัยนะครับ ในจารึกหลักที่หนึ่งนะครับ ก็คือ คำว่าบานคำว่าเผือนะครับคำว่าบางนะครับ ก็จะมีอยู่ในจารึกหลักที่หนึ่งนะครับ ก็เมื่อประมาณ700กว่าปีมาแล้วนั่นแหละครับ ประมาณนั่นแหละครับ ชื่อนี้ได้ถูกจารึกเอาไว้ อย่างเช่นว่าชื่อบาน อย่างเช่นว่าชื่อเผืออย่างนั้นนะครับ ชื่อเสืองอย่างนี้นะครับ คือผมจะหาแต่ ชื่อโบราณที่มีอยู่ในจารึกมีหลักฐานที่ มีการรับรองเชื่อถือได้นะครับ แล้วถึงจะเอามาสืบค้นนะครับและแต่ว่าผมลงภาคสนาม ไปทุกภาคก็จริงนะครับ แต่ว่าผมสืบแล้วไม่พบ ชื่อของบุคคล <coughs> ในจารึกหลักที่หนึ่งเช่นว่าชื่อบานชื่อเผือนะครับ ไม่เจอนะครับ แต่ไปเจอในภาคอีสานนะครับ ทั้ง ตอนบนตอนล่างนะครับ อย่างเช่นชื่อบางอย่างนี้นะครับ อย่างพ่อขุนบางที่มีระบุในจารึกนะครับ พ่อขุนผาอย่างนี้นะครับ คนชื่อบางคนชื่อผานี่เป็นชื่อโบราณนะครับ เป็นชื่อ ไม่ใช่ภาษาบาลี ไม่ใช่ภาษาอินเดียนะครับ เป็นภาษา ที่นิยม สืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับ บ้านเชียงบ้านโนนวัดหรือเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ ตามที่ หลักฐาน ระบุหลักฐานที่มันสืบค้นแล้วมันสอดคล้องกันมาอย่างนั้นนะครับ อย่างเช่นการขุดพบหลักฐานในบ้านเชียง การสืบทอด รูปทรงโลหะ การสืบทอด การเลี้ยง วัวเลี้ยงควายนะครับการทำนานะครับ มันสอดคล้องกับมาถึงคนปัจจุบัน แล้วก็ เมื่อมีชื่อมีอะไรมีหลักฐานใน พุทธศตวรรษที่ 18 เราก็เอามา สืบเนื่องกันได้นะครับ แม้แต่คำว่าลูก พวกกระดิ่งพวก ลูกพรวนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นโลหะผลิตสมัยยุคบ้านเชียง แล้วเราก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ อย่างลูกกระดิ่งลูกพรวนนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ รูปขวานอย่างเงี้ยรูปเคียวอย่างเงี้ย <laughs> เราสืบทอดมา แล้วการจะกล่าวว่าการใช้ชื่อเผือชื่อบางชื่อบาน สืบมาแต่ยุคบ้านเชียงบ้านโนนวัดก็น่าจะจริงก็น่าจะใช่นะครับอย่างเช่นนี้ว่าพ่อกูชื่อ ศรีอินทราทิตแม่กูชื่อ นางเสือง พี่กูชื่อบานเมืองนะครับนะแต่ว่าบานตัวนี้ไม่ใส่ลอลิงนะครับเป็นบอใบไม้สระอานอหนูก็เป็นบานเมือง ที่ต้องมีเมืองเข้ามาท้ายกับคนชื่อบานเนี่ยก็เพราะว่าเป็นลูกเจ้าเมืองนะครับ ก็เลย พระองค์ก็ใส่พ่อขุนศรีอินทราทิตพระองค์ก็ใส่ไว้ว่า ให้มีความหมายว่ารักษาบ้านรักษาเมืองนะครับก็เลยชื่อลูกชายคนที่สองนะครับ ชื่อบานเมืองนะครับ คนแรกนะชื่อเผือนะครับ เนี่ยพี่เผือนะครับ พี่เผือเนี่ยนี่พี่เผือนะครับพี่เผือผู้อ้าย ตายจากเผือนะครับ อันนี้ คำอ่านในจารึกหลักที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเขาก็อธิบายมานะครับผมอยากให้ดูของจริงนะครับแล้วเราก็มา ในคำแปลนะครับเนี่ย พ่อกูชื่อศรีอินทราทิตแม่กูชื่อนางเสืองพี่กูชื่อบานเมืองนะครับ ดูพี่น้องท้องเดียว5 คนผู้ชาย3ผู้หญิง2นะครับ พี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือ เตรียมแต่ยังเล็กนะครับทีนี้ผม ก็เอาหลักฐาน คำว่าเผือมาให้ดูนะครับ อ้าวมีขยายคำว่าเผือมานะครับเนี่ยคำว่าเผือนะครับ ตายจากเผือนะครับเตรียมแต่ยังเล็กนะครับเนี่ยจะให้ดูคำว่าเผือมันมีในหลักฐานนะครับอ้าวอยู่ไหนเดี๋ยว เรียงไว้แล้วแต่ว่าหาไม่เห็นอ้อนี่ครับนี่ครับ คำว่าเผือนะเอาแค่คำว่าเผือ ก็จะเห็นหลักฐาน นะครับ ผมสืบคำว่าเผือไปหลายภาคแล้วครับไปเจอในภาคอีสานนะครับนะคำว่าเผือมีในภาคอีสาน ก็พี่เผือผู้อ้ายเนี่ย ที่จารึกอยู่ในเมืองสุโขทัยน่ะ มาปรากฏ ชื่อนางเผือ นายเผือ อยู่ที่อีสานนะครับ ที่พบตอนนี้ก็ อีสานตอนล่างนะครับอีสานใต้ <laughs> ส่วนคนชื่อบางชื่อผา มีทั้งตอนบนตอนล่างนะครับ คนชื่อบางมีทั้งยายบางมีทั้งนายบางนะครับ ยายบาง ในโคราชนี่แถวบ้านนี่ก็มีนะครับแถวสูงเนินเนี่ยนะครับชื่อบางนะครับแต่ที่นี้ว่าพ่อขุนบางนั้นน่ะ ที่เรียกพ่อขุนก็เพราะว่าท่านมีตำแหน่งถ้าเป็นภาษาเขมรก็ว่าโขลนนะครับหรือกมรเต็งกมรเต็งอัน ญานั่นแหละครับอัญญานั่นแหละกมรเต็งอัญญาอัญญาก็คือพญานั่นแหละครับ <coughs> อันเดียวกัน คำอีสานเรียกพญาก็ได้เรียกอัญญาก็ได้นะครับ หรือเต็มปากเต็มคำแบบเขมรปนลาวก็กมรเต็งอันนะครับปรเต็งอัญญานั่นแหละอัญญานั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ก็เลยต้องชื่อพ่อขุนบาง แต่ที่นี่ว่าเมื่อ มีการ อภิเษกจากพ่อขุนผาหรือกมรเตงอัน ผาเมือง ให้เป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ยังไงล่ะครับ ก็เลยต้องใช้เป็น ภาษา อินเดียนะครับตามที่ชื่อนี้เป็นชื่อที่ พระเจ้าสุริยะ พระเจ้าชัยประมันที่7นะครับเป็นผู้พระราชทานให้พ่อขุนผา แต่พ่อขุนผาก็ นำชื่อพระราชทานนี้ ให้กับพระสหายคือพ่อขุนบางที่ร่วมกู้เมืองสุโขทัยหรือกู้ภาคเหนือนั่นแหละครับ <laughs> ก็เลยยกเมื่อยึดสุโขทัยได้แล้วก็ยกให้ทั้งสองเมืองนั่นแหละครับทั้งสุโขทัยทั้งศรีสัชนาลัยให้พ่อขุนบางเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ถึงได้มีในจารึกหลักที่1ว่าพ่อกูชื่อศรีอินทราทิตย์แม่กูชื่อนางเสือง นี่ผมสืบนางเสืองแล้วก็ที่อีสานใต้ก็ยังมีอยู่นะครับมีทั้งนายเสืองและนางเสืองนะครับ ทำให้ทราบว่าพื้นเพ ที่ชัดเจนของ ปู่ย่าตายายที่ไปอยู่ ทางเหนือเป็นเจ้าเมืองนั่นแหละครับ ก็ยัง รู้ทิศทางความเป็นมานะครับอย่างเช่นว่าไทยผู้ดีผีชาวเลืองนั่นแหละครับก็ชาวเลอกับชาวเลืองกันเดียวกันนะครับ เลอก็คือเมืองบนก็คืออีสานนะครับสมัยก่อนเขาไม่เรียกภาคอีสานนะครับ เขาเรียกพวกเลอพวกไทยเลอพวกเมืองบนพวกอีสาน พวกไม่ใช่พวกอีสานพวกสยามกุ๊กนะครับ <laughs> ในพุทธศตวรรษที่16 17เขาเรียกสยามกุ๊กนะก็คือสยามโคกนั่นแหละครับหรือพวกเมืองบนเมืองโคกนั่นแหละครับ ก็ยังมีในจารึกสุโขทัยก็บอกอยู่ว่า พระบรมสารีริกธาตุ นี้ ได้มาจากเมืองบนนะ แต่ราชบัณฑิตของสุโขทัยก็ไป ตีความว่าเป็นมาจากลังกาเฉยเลยนะครับตามจริงเมืองบนก็คือภาคอีสานภาคอีสานก็ทำให้รู้ทิศทางว่า พระบรมสารีริกธาตุที่ไป ประดิษฐานอยู่ที่ศรีสัชนาลัยและ สุโขทัยนั้นก็ได้ไปจากภาคอีสานนะครับก็คือเมืองบนนะครับ ตามที่พระมเหสีของพญาลิไทยได้ระบุไว้นะครับในจารึก วัดอโศกานะครับวัดอโศการามนะครับ วัดนี้สร้างเพื่อระลึกถึงพระเจ้าอโศกนะครับ <laughs> ที่นำ มาซึ่ง พุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเอามาเสริมฝ่ายมหายานนั่นแหละครับเขาก็เลย นับทั้ง รุ่นอโศกนับทั้งสงฆ์รุ่นแรกนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เจอแล้วครับนางเผือทีนี้ นางเผือแต่เดิมมาก็ไม่มีนามสกุลนั่นแหละครับแต่ว่านางเผือนี่โชคดีนะครับมาเกิดตรงกับสมัยในหลวงรัชกาลที่6ซึ่งให้มี ซึ่งโปรดเกล้ากำหนดให้มีการ ใช้นามสกุล ทั่วประเทศสยามนะครับเริ่มเมื่อปี 2456 นะครับ เมื่อนางเผือ มาเกิดก็จึงได้ใช้นามสกุลนี้ครับนี่นามสกุลนางเผือคำทูลตานะครับ แปลว่านามสกุลนี้ตั้งได้10 ปีก็มาตั้ง ชื่อลูกชื่อนางเผือแล้วครับ คือตามจริงผมสืบทราบทั้งมีทั้งนายเผือมีทั้งนางเผือนะครับ คุณตาเผือคุณปู่เผือนั่นแหละครับเพราะว่า ผู้สูงอายุซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับนางเผือนี่เกิดตรงกับสมัยรัชกาลที่6นะครับ ตรงสมัยรัชกาลที่6ว่าเกิดพ.ศ. 2466นะครับ นามสกุลนี้ก็คงจะตั้งได้ประมาณสัก แม้จะเริ่ม ในปี 2456 ก็จริง แต่กว่าจะตั้งทั่วถึงได้ทั้งประเทศสยามก็ เนี่ยครับก็ประมาณปี2ปีต่อมานะครับก็ประมาณว่าตั้งนามสกุลได้ประมาณสัก 7-8 ปี ก็มาตั้ง ลูกชื่อนางเผือแล้วก็นามสกุลนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีนามสกุลก็ชื่อนางเผือ คนต่อๆไปถ้าไม่มีนามสกุลก็อาจจะชื่อนายเผือนางเผือเขานิยมกันนะครับเขานิยมกัน ในพื้นถิ่นนั้นๆทางอีสานใต้นะครับแม้แต่ชื่อนายเสืองนางเสือง นายบางนะครับนายบางนางบางในภาคอีสานเขาก็นิยมอยู่นะครับแต่ที่นี้ว่าเรามันหลงลืมกันเมื่อ ลูกหลาน ไปสืบทอดอยู่ทางภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือก็ พากันเปลี่ยนชื่อไปเป็น บาลีกันสักมากมากมายนะครับกันหมดนะครับในยุคปัจจุบันก็มีทั้ง ชื่อสุรเดชชื่อ มิตรชัยชื่อ สมเดชชื่อ สุริยา นั่นแหละ ชื่อ ต่างๆนานาที่เป็นภาษาสันสกฤตและเป็นภาษาบาลีนะครับเป็นภาษาอินเดียนั่นแหละครับมันนิยมกันมันเท่มันทำให้มองเห็นว่าเป็นผู้เจริญ นะครับไม่ใช้ชื่อโบราณเหมือนแต่ก่อนนะครับสมัยก่อนแบบซื่อๆไง พี่ชื่อเผือพี่ชื่อเผือก็พี่เผือนะครับแต่พี่เผือผู้อ้ายตายเตียบแต่ยังเล็กนะครับตายตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ส่วนพี่บานเมืองก็เลยสืบทอดต่อนะครับ คนที่สามก็คือ ไม่ทราบชื่อเดิมนะครับชื่อในจารึกก็ คือ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็ตั้งชื่อเป็นพระรามคมแหงนะครับหรือพระรามคำแหงนั่นเองนะครับเพราะหรือพ่อขุนรามคำแหงผู้ประดิษฐ์อักษรไทยนั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละครับก็เป็นชื่อที่ พ่อขุนศรีท่านภูมิใจในชื่อนี้ท่านก็เลยตั้งให้เป็นพิเศษนะครับ ส่วน พ่อขุนบานเมืองนั้นน่ะ ตอนขึ้นเป็นกษัตริย์ก็ไม่ทราบว่าชื่อเป็นภาษา บาลีว่ายังไงนะครับหรือจะอาจใช้ ก็มีในจารึกว่าชื่อปู่พยาบาลนะครับพยาบาลนะครับหรือกมรเตงอัน บานเมืองนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับเท่าที่สืบได้นะครับเนี่ย เพราะว่าหลักฐานนี้มาให้ดูเพื่ออยากจะให้รู้ว่าทิศทางของ การเกณฑ์ทัพของพ่อขุนผาพ่อขุนบางนั่นนะไปจากภาคอีสานใต้เพราะว่า ทั้งชื่อทั้ง อารยธรรมทุกอย่างทั้งพระไตรปิฎกนะครับก็เอาไปจากภาคอีสานนะครับ พระไตรปิฎกก็มีนะครับก็มีกล่าวไว้ในจารึกหลักที่1นะครับ เนี่ยผมจะให้ดู เนี่ย